ดีครับพี่น้องมื้อนี้พาไทยต่างชาติครับ แล้วก็ชาติไทยคือกันนี่แหละมาเบิ่งหมู่บ้านช้างครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ อันนี้คนไทยไหมครับ
คนไทยค่ะ
อ๋อ คนไทยหมดเลย
คนจีนมีท่านเดียวค่ะ
อ๋อ คนจีนมีคันเดียวครับ เนี่ยครับ พากันมาโรงช้างนะครับ บ้านดาวเคียงเดือนครับตอนนี้ โรงช้างบ้านดาวเคียงเดือน พากันมานะครับนี่ครับ สวัสดีครับนะครับ โอ้ถึงแม้ทางทางเข้าจะเป็นขี้ตมจักหน่อยนะครับก็พากันไปนะครับ
เนเปียเหรอครับหรือครับเป็นเนเปีย
มีโคลนจักหน่อยขี้ตมจักหน่อยก็ไป
เป็นเนเปียเพราะว่า
ไปครับไป
ขนมันน้อยมันตัดง่ายครับแล้วก็ช้างก็ชอบกิน
พามาดูโรงช้างครับ ตอนแรกนึกว่าศาลาวัดครับ ที่ไหนได้ครับ เป็นโรงช้างครับ เป็นบ้านช้างครับ เป็นบ้านช้างโอ้อุ้ยอุ้ยอันนี้คือตาฮักแท้นี่ตัวน้อยๆปีใหม่ ปีใหม่ครับอันนี้ น้องปีใหม่ น้องปีใหม่ครับ
ส่วนใหญ่สามถึงห้าขวบประมาณนี้ค่ะ About three to five years.
อ๋อ
Three to five years old. ปีใหม่
ปีใหม่
งวงช้างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ปอมสวัสดีครับเจ้านายครับ สวัสดีครับหุยหุยหุยโอ้นะครับพากันมาเบิงช้างนี่เลยอุ้ยอันนี้คือสวยแท้ใส่โบพร้อมบ่นี่
ใจโบบอกค่ะ
ครับน้องหยังครับอันนี้ครับ
อันนี้น้องอุ้มบุญค่ะ
เฮ้
น้องอุ้มบุญค่ะ
น้องอุ้มบุญบ่ครับ
อุ้มบุญ
อุ้มบุญ
ตัวนั้นพี่เลิศรักตัวนู้นดาวมงคล
อ๋อ
ตัวนี้พี่ปีใหม่
อ๋อโอ้ย
ดาวมงคลตัวนู้นค่ะ ตัวนู้น
อันนี้ FC ช่องหยังเหรอครับ
อ๋ออันนี้ช่องช้างพายดาวมงคลแล้วก็ดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ค่ะ
โอเค ฝากช่องด้วยนะครับนี่
ค่ะ Where's Jackie? Jackie, come here. ถอดโซ่แน่
โอ้
One bite we go home, okay?
นี่แหละครับ สามารถให้อาหารได้ครับ ส่วนใหญ่เพิ่นมากินกล้วยครับ กาแฟกาแฟเพิ่นบ่กินเด้อกินกล้วย
เองเลย
เบ้ยกินเองเลยบ่ปอกเปลือกบ่ครับบ่ปอก
ดาวดาวเบาๆหน่อยลูกเบาๆเบาๆดาวเบาๆลูกเบาๆขอบคุณครับหรือยังดาวครับ
ฝากช่องโตโต้สโนว์แยมด้วยนะครับ ว้าวอุ้ย ว้าว
ดาวครับ
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ครับอืม
แบ่งๆให้เพื่อนด้วยครับใส่ตะกร้าก็ได้ครับใส่ตะกร้า
ตัดแล้วเนาะ
ว้าว
ขอบคุณครับเร็วดาว ชื่ออุ้มบุญครับ
อุ้มบุญ
สวยแห่งมาตรการ ขอบคุณครับเร็ว มายืนได้ครับ
อ้าวไปถ่ายรูปกันเด้อครับบัดนี้เดี๋ยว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 สิไปถ่ายรูปกัน
บุญยิ้มหวานด้วยดาวบุญ
โอ้ย
กลับไปป้อนอาหาร ครับพี่แอ๊บมาหนึ่ง
เอาใช่ใช่ครับ
สอง
เอามองกล้องเลยครับบุญ
หนึ่งสอง
มาดิมาดิอย่าไปแย่งกันมาทางนี้อย่าแย่ง
ขออนุญาตหันกลับไปแล้วป้อนอาหารให้ช้างเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปจากนู้นย้อนกลับมา
อืมครับ
เดี๋ยวให้อาหารเสร็จก่อนก็ได้หรืออยากให้ป้อนป้อนตรงกลางด้วยครับ
มือยาวมือยาว
ก็หางก็กินไปเรื่อยๆครับเยอะพอสมควรครับสวัสดีครับคนน้องดาวสวัสดีครับเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเขาวิ่งเล่นเล่นบอลข้างในก็ได้ครับ
อาหารเพิ่นก็คือกล้วยครับ
เป็นกล้วยเป็นแตงเป็นอ้อยครับ
อ๋อ
ถ้าอาหารหลักคือเป็นหญ้า
อ๋อ เป็นหญ้า ปูไม่ได้นะครับหญ้าอย่างเดียว
นะ
ปูไม่ได้เนาะ
ครับ
หญ้าอย่างเดียวเนาะ
ครับเพราะว่าถ้าจะให้กินแต่กล้วยแต่อ้อยก็มันค่าใช้จ่ายมันสูงช้างมันกินเยอะ
อ๋ อครับ
แต่ว่ากล้วยหวีหนึ่งมันก็อย่างว่าเนาะ
ครับ
ควรจะมาก ก็มีผลกระทบต่อลำไส้ ยังเลยครับตอนนี้ยังครับครับ
ก็ถ้ากล้วยนี้มันก็จะแพงกว่าเพราะว่าอ้อยเราซื้อจำนวนสองสามพันหรือว่าสี่ห้าพันมันจะได้เป็นป่าถ้าเป็นกล้วยเราก็คิดเป็นหวีหวีละยี่สิบสามสิบอย่างนี้จ้ะ
เพราะถ้าเกิดว่าให้อาหารช้างต้องเป็นอ้อยซะส่วนใหญ่
ครับผมใช่มันปริมาณมันเยอะ
หุยหุยหุย ว้าผู้สาวคืองามแต่ผู้สาวนี่ โอ้
ปล่อยเลยวิ่งเล่นเนาะ เอาปล่อยเลยมันปล่อยให้เล่นก่อน
อ๋อปล่อยให้เล่นแล้วครับทีนี้
เดี๋ยวเอาบอลให้เล่นเอาปล่อยเลย
หุยหุย ว้าว โอ้
เอา เบาๆเลยนะ ถ้าปล่อยเป็นประมาณนี้นะครับเด็กๆไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูก
หยอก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 
ยายขี้ดื้อแม่ตีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ออกจากรั้วดีกว่าพี่เพราะว่าเวลาช้างวิ่งเล่นมันจะ
ขี้ดื้อเนาะ
แรงช้างมันเยอะ
ว่าขี้ดื้อเนาะว่าขี้ดื้อเนาะ
น้องดาว
จ้า ใช่ใช่ครับดาวมงคลครับ
ค่ะ
ดาวมงคลครับ
เพื่อนกับเพื่อนแต่ว่าถ้าจะเล่นกับเขานิดนึงต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าแรงช้างมัน
โอ้น้องดาวมงคล
ดีไหมลูก
โอ้ยอยากกินกล้วยอยากกินกล้วย
โอ้ครับใช่ใช่เชือกนี้แหละครับที่ลงเล่นกะละมัง ครับขอบคุณมากนะครับ
พี่ปี น้องเขาอยากกินโอ้ยหิว
กูหิว
หิวปะ
โอ้ยหิว
โอ
เอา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 ไป
้
โอ้ยโอ้ย้
โอ ยเนาะ
เอา
บาดญาติกันได้บาดนี่
หมูหมูหยาดกินห้ำละบาดนี่
บาด ครับมาผมไปนะครับ
ได้ค่ะ
ครับถ้าถ้าถ้าแย่งกันกินมันจะเกิดการ อร่อยนิดนึงก็เหมือนคนเราครับ
ทะเลาะนิดนึงนะ
ก็ก็จะจะประมาณนั้นแหละครับมันเหมือนเออ
ว้าย
ดันกันทะเลาะกัน ครับ
ปาด กินกล้วยเนาะ
ก็ไม่นะคะ
อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งเบาๆเบาๆ
ตะกร้าแตกแก่
แตกแท้แตกแท้ตะกร้าเจ้า โอ้ มากินกล้วยเนาะ
มีหลายงวงหลายหลายงวงมาจ้มจกเอาอ่ะเหมือนมือล้วงอ่ะ
อะไรอยู่
ปาด
แต่หูแล้ว
คือปานสร้างกินกล้วยแท้เนาะนี่เนาะ
ดาวเขาก็ได้ดาวเขาก็ได้
อืม แซ่บบ่ล่ะ
อะไรวะพออยู่แล้ว
ดาวเข้าไม่ได้ดาวเข้าไม่ได้
โอ้ เนี่ยครับ
กันดีนั่น
หุยหุยหุย
โอ้นี่เดมาแล้ว
อาสี่สาวบ่ครับนี่
บอค่ะ
คือ
ตัวไหนผู้ชาย
ชายสองยิ่งสองค่ะ
นี่เพศผู้นี่ช้างพายพายเลือดรักพายดาวมงคลนี่ปีใหม่นั้นอุ้มบุญครับ
ชายสอง ครับ อุ้มบุญ
อุ้มบุญกับปี
ตัวเมีย
ปี
อายุเท่าไหร่
ใหม่นี่ตัว
ใหม่
อันไหน
เมีย
อ๋อ
อายุน้อยสุด
น้องดาวครับนี่น้องดาว
อายุเท่าไหร่คะน้องดาว
น้องดาว
สองปีกับ
สองปีกับหนึ่งเดือนค่ะอายุน้อยที่สุดในสี่ตัว
กี่เดือน หนึ่งเดือน อย่างอุ้มบุญเขาก็เป็นพี่สามเดือน
อืมน้องดาวเอิ้นดาวก็ได้นี่
ยืนดาวก็ได้แต่แต่ว่าเสริมมงคลให้หน่อย
นี่
นี่นี่เขาแบบเหมือนเอามือล้วงกินกันเลยอ่ะ
น้องดาวอุ้ย
มีเป็นพี่น้องสี่สี่
ครับ
เชือกนะคะ
อันนี้ยังยังยังไม่ครบนะครับมันมีเดอะแก๊งมันมีอีกสองสามเชือกมาเพิ่มเติมอีก
หามีเดอะแก๊งพ่อมาครับนี่
เขาตั้งกลุ่มเป็นเดอะแก่งไหมค่ะเพราะว่า
ปาดโต
แก่งมูเพิ่นเล่นแบบทาย ยูทูบแหมค่ะ
อ๋อเป็นเดอะแก๊งเนาะพี่น้องเนาะ
น้องเป็นช้างเกิดในหมู่บ้านนี้หรือเปล่า
ในโครงการค่ะค่ะในโครงการนี้เลย
ในโครงการนี้ครับในโครงการ
โอ
อ๋อค่ะ
นี้
้
เอาพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวไปเล่นไปลูก
หัวหน้าเคยมาดูไหมครับ
เคยค่ะ
เคยมาเนาะ เอฟ ซี เชือกไหนบ้าง
แก้วตาอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อแก้วตาเนาะ เอฟ ซี แก้วตาเนาะ
เดี๋ยวไปเล่นบอลไปเล่นบอลเดี๋ยวพ่อบอลให้
นี่ครับ หมูนานางสาวสุรินทร์ครับ
ดาวบ่ต้องขึ้นมา
น้องสาวผู้ตาฮักนะฮะนี่
เอาละครับ เมื่อของกินแล้วบัดนี้
โอ้
ค่ะ
หุยหุย
ดาวชอบเล่นอ่าง
เล่นบอลบอบานี่
หัวหน้าแก๊งไม่ค่ะหัวหน้าแก๊งไม่มาสงสัยจะติดธุระค่ะ
เอาโอเคครับพี่น้องครับฝากตอนฝากช่องโตโต้สโนแย้มให้หน่อยครับฝากช่องโตโต้สโนแย้ม
<laughs> ฝากติดตามช่องอะไรนะโตโต้สโนแย้มด้วยนะคะมีมีคอนเทนต์หลากหลายมากมายไม่รู้มั่วซั่วไปหมด
โตโต้สโนแย้ม ใช่
<laughs> แต่ว่าสนุกมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่ไปแล้วไปครับไปอู้ย